สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ทั้งประหยัดน้ำมัน ทนทานและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆที่ไม่ควรมองข้ามรถรุ่นนี้ถือเป็นตำนานของรถครอบครัวในประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงเรื่องความประหยัด ความทนและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้ปรับปรุงรายละเอียดให้ทันสมัยยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและความสะดวกสบายเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่ที่ต้องการรถใช้งานคุ้มค่าในทุกๆด้าน ดีไซน์ใหม่ทันสมัยมากขึ้น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่พัฒนาให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเวฟไว้อย่างชัดเจนตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดขึ้นไฟหน้าแบบเลดทรงโมเดิร์นให้ความสว่างชัดเจนยามค่ำคืน ชุดไฟท้ายใหม่ดูทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น แผงหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนระบบต่างๆในรูปแบบที่อ่านง่ายและดูเรียบร้อย สีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดทั้งสีแดงเมทัลลิกน้ำเงิน เข้มขาวมุกและดำเงาทุกสีออกแบบมาให้ดูสะอาดตาเหมาะกับทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ เครื่องยนต์และสมรรถนะ ขุมพลังของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยไอเสียน้อยลง เครื่องยนต์รุ่นนี้มีจุดเด่นที่การออกตัวนิ่ม การเร่งแซงในช่วงความเร็วกลางทำได้ดี และเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบลงเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ระบบเกียร์เป็นแบบธรรมดา สี่ ระดับที่ใช้งานง่ายเหมือนเดิมตอบโจทย์คนไทยที่คุ้นเคยกับระบบนี้ แม้จะไม่ได้แรงแบบรถสปอร์ตแต่เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั้นตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความประหยัดและความทนทานในระยะยาวมากกว่า ความประหยัดและการดูแลรักษา Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงถึง หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรจากการทดสอบในสภาพขับขี่จริงทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางไกล หรือใช้ในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครั้ง อีกหนึ่งข้อดีคือค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพง อะไหล่หาง่ายมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ และมีช่างที่เชี่ยวชาญอยู่มากมาย การดูแลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเช็คระยะสามารถทำได้ง่ายและรวดเร็ว ความสะดวกและการใช้งาน เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทย เช่นกล่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ หรือของใช้ประจำวันได้นอกจากนี้ยังมีตะขอเกี่ยวของด้านหน้า เบาะนั่งกว้างและนุ่มนั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้โดยสาร ถังน้ำมันขนาด ห้าจุดสี่ ลิตรให้ระยะการเดินทางที่ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย และฝาถังอยู่ในตำแหน่งที่เติมได้สะดวกโดยไม่ต้องเปิดเบาะ ระบบเบรกและความปลอดภัย ระบบเบรกของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้ดิสเบรกหน้าแบบลูกสูบเดี่ยว และเบรกหลังแบบดรัมเบรกให้แรงเบรกที่เพียงพอและเชื่อถือได้สำหรับการใช้งานทั่วไป โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบคู่ปรับจูนมาให้รองรับแรงสะเทือนได้ดี ไม่กระด้างเกินไป แม้จะไม่มีระบบ เอ บี เอส แต่ด้วยน้ำหนักรถที่เบาและความเร็วสูงสุดที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบเบรกที่ให้มายังถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั่วไป ราคาและรุ่นย่อย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นได้แก่ รุ่นล้อซี่ลวดพร้อมเบรกหน้าดิสราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาท รุ่นล้อแม็กเพิ่มความพรีเมียมราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้อาจแตกต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับพื้นที่และโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ แต่โดยรวมยังคงเป็นราคาที่คุ้มค่ากับคุณภาพที่ได้รับ สรุป Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็น รถครอบครัวตัวจริง ที่คนไทยไว้ใจมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความประหยัดน้ำมัน ความทนทานการดูแลรักษาง่ายหรือความสะดวกในการใช้งานรถรุ่นนี้ยังคงตอบโจทย์ได้ครบถ้วน หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ไว้ใช้งานทุกวันได้อย่างมั่นใจ และคุ้มค่าคุ้มราคา Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ผิดหวังแน่นอน